คนลากชีต้าเอง
โอเคโอเค
อ้าวหนูเป็นคนลาก
เอาอะไรนะ เราไปเล่นกับใครอ่ะ
เอา
อะไรกันนะสองคู่ล่ะนั่นน่ะ
ลากมาลูกลากมาลากมาโดนก็ถีบได้
โอ๊ยอะไรเนี่ย
โดนก็ถีบ
จะเป็นหนักร้อยโลหลานละ
เอาลากมาดีๆลูกเอ้ยเออเออนี่นี่ดูดูหลานเลย
อ๋อได้ได้ได้
เอ้า
เอา อ่ะเดี๋ยวเรา
มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวยายลากเองลูกมามามา
โอ้โหไอ้เจ๊
มาเลย
โอ้ยเอาดีๆนะ
โอเคได้ได้ได้ฉันลากเอง มา
เจ๊ลากดีๆนะโอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ระวังเจ๊เจ๊เจ๊
ไม่รู้อ่ะเพื่อนเพื่อนหนู No, that's a lot of damage. มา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 ไป
ค่ะฉันเหงาอยู่คนเดียวค่ะ เดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยเข้าบูเฮเว่นกันไปเล่นบูเฮเว่นกันไป
ทำนึงงั้นฉันขอลากกันนาเดียครั้งครั้งสุดท้ายก่อน
เล่นอะไรอ่ะ
เอาไปนาเดียไปไป
เจะแมนถ่ายคอนเทนต์ไปนะเดี๋ยวพวกเราจองให้
โอเคไปไปไป ลากดีๆ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it.